Mommy, you have another baby.
เรามีเอ่อออเดอร์จากโรงเรียนมากระทันหันนะเพื่อนๆเขาบอกเมื่อวานเรา
ไม่ใช่เมื่อคืนไปปั๊มปั๊มกับสาวมาเหรอ
แหม
ปั๊มปั๊ม with the girlfriend last night
เลือดแม่ค้ามันอยู่ในสายเลือดจริงๆนะพี่แจ๊คขายดีบ่
พอได้ขายอยู่ครับ
อาทิตย์นี้คึกคืนเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว
คุณยายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
เธอหมอลำซิ่งเขาเต้นยังไง
ติ๊ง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 จึงจึงจึง หัวละหัวลงวะ
หัวละหัวหลง
เราเก่ง สมัยนี้ฝรั่งเขาก็จะอย่างนี้เนาะสวิงสวิงบ้านเราก็ตึงตึงตึงฝรั่งเขาก็จะทวิงบ้านเราก็ตึงตึง
ชอบแบบไหนแบบไหนเธอถนัดมากกว่ากัน เอา
ไปแล้วเลยเดิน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  ไม่รู้จักอีกนี่เฉพาะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะบรรทมพระบรรทมอยู่
พระบิดาแบบว่าค่ะจะมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะพระบิดาเอาอะไรจ๊ะ
จานจานบุ๋มบุ๋มใส่อะไรคะ
จานหมกใส่นี่จ้าแล้ว
เบิร์นเบิร์นหน่อยนะ walk กันเนาะ เดี๋ยวว่ามาตาเนี่ยเป็นคนแรงๆ คนแรงๆ
เราก็ไม่ต้องการ
เมื่อคืนเอมม่า Mommy แบบ last night เอมม่า Mommy you have another baby
ใช่เขาเรียกว่าบีเยบี
right
เย
I think I cook a little too long though. It's like crispy.
Yeah, I think but your be
It's good, but it's crispy.
but your beer I mean is beer supposed to be crispy?
That one's like crispy.
They don't have anything there.
Yeah, that one's like crispy.
No, บีเยต้องเป็นอย่างนั้น
But do you want crispy or do you want soft and flaky?
ส่วนมากเหมือนมันเหมือนชูโรอ่ะ ก็เหมือนชูโร
อะไรคือสโล ก็แซ่บอยู่เลยมันกรอบเลย ก็อร่อยของมันอยู่ วันนี้วันอังคาร ยุ่งนิดๆนะเรามีเว็บไซต์แค่เว็บไซต์เดียวอยากกินตำบักหุ่งเว้ย เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้มีอะไรมาอัปเดตได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว อะไรรูบี้เบะปาก <laughs> อุยไปแบบจะซื้ออะไรกันนะกันหนา เครื่อง slushy เครื่อง slushy เครื่องใหญ่มากเขาบอกร้อยห้าสิบพาว ของเล่นใหม่อีกแล้ว อ่า อันนี้ Thai tea นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะขาย Thai tea slushy เพื่อนๆรู้ไหมว่ามาตาซื้อเครื่องนี้มาเท่าไหร่ เจ็บอยู่นะคะ ตอนแรกก็ดูที่อเมซอนอเมซอนมันก็ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย เหรียญนะคะ จนถึงประมาณพันสองแต่ว่าปัญหาของอเมซอนก็คือ เวลาที่ parts มันพังอ่ะเพื่อนๆเราไม่รู้เราไม่รู้จะซื้อที่ไหนไง เราก็เลยเลือกที่จะซื้อที่เว็บ Strong นะคะ ก็คือเว็บไซต์ที่มันขายอุปกรณ์สำหรับ commercial นะคะ ที่แบบที่มาตาซื้อของประจำของเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราเป็น member เราจ่ายเดือนละเก้าสิบเก้าเหรียญนะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องนี้มา เพราะว่าหนึ่งคือถ้ามันแบบว่า parts แบบว่ามันพังอ่ะ เราสามารถที่จะออเดอร์กับเขาได้ แล้วเขาการันตีให้ทุกอย่างเนาะเราก็เลยโอเค เครื่องนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆเกือบ สองพันแปดร้อย นะคะ มาตามจ่ายไปอะไรเงี้ย มันก็จะออกมาเป็นเหมือนมาการิต้า frozen margarita
เพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะดูเรามีเอ่อออเดอร์จากโรงเรียนมากระทันหันนะเพื่อนๆเขาบอกเมื่อวานเราเมื่อวานว่าเอ่ออีกร้านอาหารหนึ่งเขายกเลิกนะเพื่อนๆเขาก็เลยแบบ จะต้องให้เราทำกับข้าวให้ไอพี่เฮียมาบอกซิว่าเขาออเดอร์กี่กล่อง
Seventy seven
สิบเจ็ด
seventy seven
เจ็ดสิบเจ็ดกล่องนะเพื่อนๆแพ็คไปแล้วเหลือแค่เนี้ย พอแบบผัดจนเหงื่อไหลใครย้อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว เนี่ยเพื่อนๆเราจะแพ็คอย่างนี้ให้นะ
เธอเอ่อ
จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆมีข้าวผัดมีไก่แล้วก็มีบรอกโคลียำยำซอสไปให้เด็กๆกิน นี่นะเพื่อนๆเราส่งกล่องละห้าบาทนะ ไปให้โรงเรียนกิน
ถ้ากล่องกล่องนึงก็บาท
ค่ากล่องก็หกสิบห้าเซนต์แล้วค่ากล่อง ไม่ได้อะไรครบหรือยังพี่เฮียนแพ็คไปเรื่อยๆแพ็คไปเรื่อยๆเจ็ดสิบเจ็ดกล่องเขาให้ไปส่ง เลยไปเออเขาให้ไปส่งประมาณอีกห้านาทีนะอยู่ต้องไปละแอรอนจะเป็นคนไปส่ง คือทำให้ลูกทำให้ลูกเรากินนี่แหละ <laughs> ไอแซคแดเนียลแล้วก็เอมม่าก็สั่งไปแล้วเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งกล่องสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นกันไปด้วยดีนะเพื่อนๆทันเวลา กลับบ้านแล้วนะ
Bye thank you เพื่อนๆเราสั่งของมาจากเอ่อของคนจีนนะคะเพื่อนๆ Chinese ใช่ไหมคนจีน
มันถูกกว่าเหรอเฮียน
มันถูกกว่าเยอะมาก
ถูกกว่าเท่าไหร่
แต่ว่าเขาอะอยากให้เราสั่งประมาณสองพาเลทสองพาเลทมันเยอะเกินไปเขาบอกว่าที่เราสั่งเนี่ยก็แค่ครึ่งพาเลท
จริงเหรอ
ใช่ เราสั่งเนี่ยก็คือครึ่งพาเลทเฮ้ยนี่นี่หน่อไม้ของแม่
อุ้ยหน่อไม้สดด้วย
ดำ
ตื่นเต้นอีหยัง
แกงเลยค่ะแกงเลยค่ะ แกง แกงลาวจ้า
แปดสิบห้าเหรียญ
แค่ไหนไงกินแน่
สับสับสับแกงเลยจ้า แซ่บ
เราก็เลยเสียค่าส่งร้อยแปดสิบเหรียญเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอามาร้อยแปดสิบก็ร้อยแปดสิบแต่เราจ่ายไปทั้งหมดประมาณพันห้าร้อยกับพันหกอันนี้ถูกกว่าเดี๋ยวต้องไปดูบิลก่อน
เอาเอาบิลมาดูซิ
สั่งมาแล้วของร้านนั้นเล็กเขาจะใส่ถังน้ำแข็งแช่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 อยู่ได้นานมากเลย
เนี่ย อีหยัง
lemongrass พ่อไปชอบซื้อมาแพง
น่า
ก็น่าใส่
ซื้อมาเป็นกล่องเลยเราเรา
ร่างโฟมนี่
ใส่ลังโฟมเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงใส่น้ำแข็งไว้อยู่ได้โดน
เล่นใหญ่นะอย่างเงี้ย โอ้มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะเบลมัวแต่ทำ
อุ้ยเงาะ
เงาะก็ซื้อมาเหรอ
ใช่ซื้อมาให้กินนี่แหละ ซื้อมาให้พนักงานกิน
เธอจะเอากำไรจากไหน
เอา เอากำไรด้วยความอิ่มไง
กินบังกะโลหวานบ่
โอ้ยกินปะจ้าหน่อยนั่นหน่อยนะฮักนะฮัก อืมหวาน
หวาน แกงหน่อไม้ให้เอ้ยกินในเด้อมือนี่
อร่อยมากเลย
สิมีเวลาอยู่บ่
นั่นน่ะสิ
อ่าบางเนี่ยบักลำไยเนี่ยจักบาทหน่วยใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ
โอ้บอกลอง
หน่วยใหญ่อยู่
ยี่สิบพาวร้อยหนึ่ง
ลำไยนี่ร้อยหนึ่งยี่สิบพาวตกพาวเท่าไหร่
เอาละห้าบาท
พาวละห้าบาทแต่เธอซื้อพาวละเก้าบาท
<laughs> พาวละห้าบาท พาวละเก้าบาทนะที่ซื้อกินอ่ะ
เห็นชอบไปซื้อกันจังเลยก็ซื้อว่าไง
มาตาสั่งมาให้ยูได้กินเป็นลังเลยจ้ะลังละร้อยพาวละห้าบาท
ของแม่ เราปกติเราสั่งของจากซิสโก้อย่างละลังอยู่แล้วแล้วก็ปกติอ่ะเราไปเอาโถฟูอ่ะร้านไทยอ่ะคิดกับเราลังละสามสิบห้าเหรียญเอ้ยสามสิบเหรียญ
รวมแม่นไม่ต้องแม่นอ่ะ
แต่อันเนี้ย เราซื้อมาลังละสิบหกเหรียญมันถูกกว่ากันไหมล่ะแล้วเราใช้
ครึ่งก็ครึ่ง
เราใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเราใช้ประมาณหก ห้าถึงหกลังค่าส่งร้อยแปดสิบนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ใช้ทิ้งทิ้งขว้างๆไปเอา
โอ้
เพราะว่ามันถูกเลยนี่บางอย่างมันก็ freezer ได้ไง อย่างอันเนี้ย แล้วมันสวยกว่าเยอะเลยเห็นไหมซื้อจากซิสโก้อะลังหนึ่งแพง แต่เนี้ย แล้วมันอยู่ได้นานอยู่อันเนี้ย
อืม
อยู่ได้เป็นเดือนอันนี้มันสามารถต้องแช่หรือไม่ต้องแช่วะ
เมื่อเช้าอยู่ไปรับคอสตามาทำงาน ขากระเพกกระเพกมาทำงาน
เป็นอะไร
บอกว่าขาพลิก
แป้งค่ะ
ไม่ใช่เมื่อคืนไปปั๊มปั๊มกับสาวมาเหรอ
มาตาเซลายุ
ปั๊มปั๊ม last night
ฮะ
ปั๊มปั๊ม with the girlfriend last night no <laughs> นั่นไงได้เมียเป็นคนไทยก็จะประมาณนี้แหละหาบอกให้หาเมียเป็นคนไทย
No.
เออใช่ไหม
ดูแล take care หน่อย
มันปั้นอ่ะเห็นไหมขาเขาตึงมัน้ปั้นอ่ะ
โอ
เอาไป massage ไปเดี๋ยวไปเป๋กับแอรอนนะ
ยูก็บอกคอสตาว่าไม่ต้องมาทำงานก็ไม่ไม่จ้ะกูจะมาทำงานกูเพกกระเพกกระเพกกระเพกขึ้นรถกูเครียดมากมาถึงแม่งโดนบอสใหญ่ไล่กลับร้องไห้ร้องไห้เพราะอะไรอ่ะซึ้งเหรอหรือไม่อยากกลับหรือไม่อยากกลับบ้านหรือจะมาทำงานกูก็เลยให้ไหมอ่ะเพื่อนๆยูรับน้องไหมเข้ามาทำงานเข้ามาทำงานแล้วเพราะว่าพี่บอยกลับเมืองไทยไปแล้วเนี่ยพนักงานดีเด่นเนี่ย
เอาน้ำมันมวยที่ไรซ่า
นี่ไงไหมเอาน้ำมันมวยมาทาให้เดี๋ยวจะกลับ
เอาพอใส่ถุงมือมันล้างยากนะมึง
เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะ พนักงานดีเด่นเหมือนแบบ ป่วยแต่แต่กูจะทำงานกูจะมากูจะมา
เอ็นมันเป็นน้ำเอ็นมันเหมือนเป็นน้ำเอ็นพลิกบ่
เป็นเพราะอะไร
สรุปกลับไหม
ป่วยแหละ กลับ จะไปส่ง
เออเดี๋ยวมันจะอักเสบนะ
Morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาแปดโมงสามสิบนะคะเพื่อนๆ อยู่มาเช้ามาก มาถึงแต่แปดโมงแม่ปรุงแต่ตีสี่ เลือดแม่ค้ามันอยู่ในสายเลือดจริงๆนะ คือแบบว่า มันอยู่ในสายเลือดจริงๆอะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน แม่งมาอยู่แดนอเมริกา มาอยู่แดนอเมริกา กูก็เป็นแม่ค้าอีกไฮ โหนุกวันนี้มิกกี้เมาส์มาเลย จ้า
น้ำวันนี้ของใส่รถแต่ว่า
ฮะ
รถเหนียวหมดเลย
ตาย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 
แต่ประเด็นคือ เอานี้ไม่ออก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้ เนี่ยนะเพื่อนๆ ลูกค้ารายแรกก็มาแล้ว อยู่เปิดร้านแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสนะเพื่อนๆมาตั้งให้เพื่อนๆดู ข้าวคลุกกะปิได้ค่ะ One more, yeah. Twenty.
No, I already paid.
Oh, you already pay ten. <laughs>
ขายปิ้งไก่ไอ้เพิ่นแน่
Thank you. นุกกระปุกเงินนุกอยู่ไหนจ้า
เราคุยเปล่ายังแม่ฟังเปล่า
หนึ่ง
second ไอหนึ่งหนึ่งนาทีไม่หนึ่ง second หนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ยังไม่ค่อยเปรี้ยว
พวงละสิบบาทค่ะ
อันนึงนะคะ
วันนี้ยูได้น้องโบมาช่วยนะเพื่อนๆ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
รีบมา
รีบมา
จ้าปิ้งไก่กับขายน้ำแดง
สามสามไม้นะคะ
ลูกปิ้งไก่หลังสาม
เดี๋ยวยูจะพาไปดูร้านขายขนมหวานพี่แจ๊คขายดีไหม พี่แจ๊คขายดีบ่
พอได้ขายอยู่ครับ
พอได้ขายอะไรจะเบิดแล้วเนี่ย
ขายดีอยู่ขายดีอยู่
ขายดีอยู่นะคะแม่ เดี๋ยวดูร้านเคฟก่อน พี่เจี๊ยบทำทันบ่เนี่ย
โอ้โห
ยูบอกแล้วว่าอย่ามาสาย
แบบรีบมากเลยนะพี่อ่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีจ้าตัวเอง
สวยมากวันนี้ บอกแล้วบอกว่าผู้หญิงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้หญิงและผู้ชาย
ใจด้วยจะ
<laughs>
อันนี้อะไรนะ
นูเทลล่าสตรอเบอรี่
นูเทลล่าสตรอเบอรี่ นูเทลล่าสตรอเบอรี่อย่างเดียวใช่ไหมเหมียว
ฮะ
อย่างเดียวใช่ไหมนูเทลล่าสตรอเบอรี่อย่างเดียว ปึ๊บสตรอเบอรี่ราดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ติ๊ก
เฮงๆรวยๆค่ะนะคะขอบคุณมาก ต้องซื้อเต็นท์ที่มันเป็นนั่นแล้วเหรอเมีย ซื้อเต็นท์ใหม่ที่มันขยายข้างหน้า ลูกค้าเราจะได้ไม่ร้อนแดด เพราะของเรามันเป็นอะไรที่แบบรอนาน
ไปในร้านน้องขายเคฟบอกร้อน น้องบอกร้อนทำอะไรอ่ะ
เอาแต่ที่ใส่น้ำแข็งให้หนู
ทำไมอ่ะ
เลยใส่หัวเลยเพราะว่าหนูร้อน
หนูร้อนอ่ะโอเค
มานั่งตากพัดลมเลยมา
มานั่งตากพัดลม เอามาซื้อ
Because you have long hair, that's why.
Only five.
You want two, Dad?
Uh-huh,
You can, you can have two.
uh-huh. Thank you.
Thank you.
What do you want? You don't want one?
I don't want you to you get ten dollars from her, so let's go.
Why?
It's too. It's not cheap, you old man.
น้ำที่ไหนขาย
อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนคะอาทิตย์นี้คึกคืนเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว เลย มาตาทำผัดกะเพราไก่ไข่ดาวมาเจ็ดกล่อง ผัดไทยอ่าผัดไทยไข่อะไรนะแรปแรปไข่มาอีกเจ็ดกล่อง น้ำแตงโม น้ำละ mango watermelon Thai tea
ยังขายไม่หมดเลย
เครื่องละ สามพัน เหรียญนะ ขายได้ประมาณวันละ สิบ แก้วก็น่าจะอีกสัก สอง ปีจะจ่ายหมด สอง ปีเพราะว่าเราขายทีละครั้งเนาะสองถึงสามปีเอาละของร้านฟู้ดโต๊ะนะคะ เห็ดปลาเนี้ยข้างหลัง
อุ้ยลุงนุ๊กทำไมมันน่ากินจังเลยแบบนั้นอ่ะ
ว่าใส่แก้วแบบนี้ง่ายง่ายกว่าไหม
อืม
ตักเอา
ช้อนให้นะคะ
แต่แก้วมันยังสูงเกินไป
ต้องแก้วเปรี้ยว
ใช่ตอนแก้วเป็นอ้วนๆอ่ะ มันจะมีไซส์เท่ากัน เอ้ยไซส์ไซส์เท่ากัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นอ้วนๆค่ะ ใช่ ใช่อ้วนๆสั้นๆ
โอเค
เราเข้าไปช่วยพ่อข้างในร้านก่อนนะ เพราะว่าวันนี้ใหม่ไม่มา เราต้องมาพิจารณากันแล้วว่า วันอาทิตย์ต้องทำไม่งั้นก็ทำครึ่งวันก็ได้อะ
เอาอะไรดีคะ
พี่จ๋า น้ำแตงโม น้ำแตงโม น้ำ mango Thai tea น้ำแข็งใสค่ะ เอาน้ำแข็งใสไหมคะ โอเค watermelon ก็อร่อยนะครับ มาจากแบบ watermelon แบบว่าอันนี้เลยอ่ะ
เอาน้ำปั่นอันนี้ไหมเอาน้ำปั่น
เอาตัวเอง Fire Thai Fusion โทรมาแล้ว ไปแล้ว ป้าคนไทยนะเพื่อนๆมาขายกับมาขายกับเราได้สองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวมาเบิงเพื่อนขายอีหยังเว้ยป้าขายทุกอย่าง
เสื้อสงกรานต์นะ เราจะมาเล่นสงกรานต์กางเกงมวยเนาะป้าเนาะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณป้ายายยายคุณแมวค่ะ อยู่ที่เมืองฟอร์ตวอลตันบีชฟลอริดาค่ะ มาอยู่ที่นี่ โอ้ยจำไม่ค่อยได้เลยค่ะ มาอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ป้ามาอย่างนี้ป้าแบบ แต่งงานมาใช่ไหมคะ
แต่งงานค่ะ
แต่งงาน อ้าวแฟนแฟนคุณป้าอยู่ใส
ตอนคุณป้าก็อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่บ้าน เรามาตะเลาะตะและ เรามาล้อเล่นเนาะ เรามาล้อเล่น <laughs> ยาย
อ่าคุณยายอายุอ่าคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ คนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขายค่ะ ขายจิวเวลรี่ ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า อ่าขายทุกค่ะ
ขายนะ เป็นร้านเล็ก
ค่ะ
แต่เราก็จะขยายกิจการด้วยกัน
ถ้าสนใจก็แวะมานะคะ เมืองฟอร์ตวอลตันบีชฟลอริดา อเมริกาค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าสาวขอนแก่นหนุ่มขอนแก่นงามทุกคน
อืมงามอยู่ค่ะ
งามอยู่
ขอติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ